ปักหมุดบ้านโป่ง เยือนเมืองโอ่งมังกร เจ็ดสีคอนเสิร์ตออนทัวร์ ชวนมาว้าวุ่นไปด้วยกันที่จังหวัดราชบุรี
เจ็ดสีคอนเสิร์ตออนทัวร์มาแล้ว
พบมิกค์ ทองระย้า เกรซ พัชร์สิตา พลอย รัญดภา พีพี พัชญา บอส ชนกันต์ โหน ธนากร มันนี่ กิจจำนง ยาหยี ปริยชาต บิ๊กเอ็ม สุเมธา แอมพีรวัศ น้ำ รพีภัทร และศิลปินรับเชิญพลพล มาจอยกันได้ที่บิ๊กซีบ้านโป่ง วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ ถ่ายทอดสดเวลา หกโมงเย็น และร่วมสนุกกับบูธกิจกรรมได้ตั้งแต่เวลา สี่โมงเย็น สนับสนุนโดย บิ๊กซี All New Mitsubishi Triton กิฟฟารีน มันฝรั่งแท้ทอดกรอบเล ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว ใหม่ Isuzu D-Max